ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปทำบุญวัดเขาประทุนนำกันเนาะค่ะ ไปขอโชคลาภบารมีกับท่านปู่นาคราชประจำวันที่หนึ่งกันยายนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้ก็แค่แนวทางเนาะค่ะเนาะที่นำมาฝากพี่ฝากน้องเพื่อมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้พี่ให้น้องทุกๆคนที่เห็นคลิปเจี๊ยบมื้อนี้ก็ขอให้ มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะ เดี๋ยวอ่าไปเบิ่งคลิปอยู่วัดเขาประทุนนำกันเลยค่ะพี่น้อง ไปค่ะ เอาไปเบิ่งข้างในกันเนาะค่ะเนาะ อากาศก็สิเย็นสบายเนาะค่ะเนาะ จุดแรกที่เราจะมาไหว้ก็คือพระประธานตรงนี้เนาะค่ะเนาะ สาธุ สาธุ สาธุปู่ อากาศร่มรื่นค่ะพี่น้อง เย็นสบาย อันนี้ก็สิเป็นองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นเฝ้าถ้ำอยู่เนาะ ก็สามารถมายืนขอพรได้ค่ะ ขาออกมาเฮาก็สามารถมาลอดใต้ท้องปู่ ขอโชคขอลาภ ขอหน้าที่การงานได้เนาะค่ะเนาะหลังจากที่เฮาออกจากถ้ำแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาลอด ท้องปู่ตอนออกจากถ้ำเนาะค่ะเนาะ นะคะ นี่ก็บริเวณรอบๆค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นสะพานอ่าบันไดเนาะค่ะ ไปถ้ำส่องดาวเนาะค่ะเนาะ ก็สิสูงเติบหนึ่ง ข้างบนก็สิเป็นอ่า พระแก้วมรกตเนาะค่ะเนาะข้างบน นี่ก็สิเป็นบริเวณข้างในถ้ำเนาะค่ะเนาะ ร่มเย็นค่ะ ออกซิเจนหลายโอโซนหลายเนาะค่ะในถ้ำเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างในถ้ำกันค่ะ สงสัยมื้อนี้ฝนตกเนาะ น้ำในถ้ำย่อยลงมาเอาลมมาตรง พอเฮาเข้ามาในถ้ำทางซ้ายมือก็สิเป็นพาง พระปางนาคปกเนาะค่ะเนาะ สาธุ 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 ไปค่ะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปไหว้พระแก้วมรกตข้างบนเนาะค่ะ โอ้ยอากาศเย็นแห้งค่ะ ลมพัด บริเวณข้างในถ้ำค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นพระแก้วมรกตเนาะค่ะเราสามารถมาขอพรขอเรื่องหน้าที่การงานได้ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณรอบๆถ้ำเนาะค่ะ จากในถ้ำก็สิมีค้างคาวแหน่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ตรงมาอีกจักหน่อยก็สิเป็นแม่นางตะเคียนเนาะค่ะเนาะสามารถมาขอเรื่องโชคลาภได้ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจุด ส่องอ่าแสงพญานาคเนาะค่ะเนาะ ลมพัดตลอดค่ะ อากาศเย็นโอโซนหลายเนาะค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นจุดอ่าส่องแสงพญานาคเนาะค่ะ สามารถมาถ่ายรูปแล้วก็ ยืนขอพรได้ค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นทางสามารถลงไปเดินรอบๆถ้ำได้ค่ะ แต่ก็บ่แนะนำให้ลงไปเนาะค่ะย้านงูย้านหยังเนาะ สัตว์มีพิษก็หลายค่ะ ค่ะ เข้าไปข้างในกันเนาะค่ะเนาะ ถัดจาก ช่องแสงพญานาคมากะสิเป็นทางเข้าไปถ้ำปู่นาคราชเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ เข้าไปข้างในกัน ปกติหม้องนี้อ่าน้ำสิขึ้น ก็สิได้นั่งเรือเข้าไปเนาะค่ะ ปกติสิบ่ได้ย่างแบบนี้ดอกเนาะค่ะ น้ำขึ้นประมาณเพียงคอเอาค่ะ ตรงขีดหม้องนี้พอดีเนาะค่ะ แถวๆบริเวณขีดตรงนี้เนาะค่ะน้ำก็ท่วมหัวเพียงคอพุ่นล่ะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณ ทางเข้าข้างในถ้ำไปไหว้ปู่พญานาคขอพร ขอโชคลาภบารมีนำกันเนาะค่ะเนาะ เจี๊ยบเชื่อว่าคนเฮาถ้ามีบุญบารมีมากพอเฮาคิดสิ่งใดเฮาก็สมพรปรารถนาทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้พี่น้องทุกๆคนที่มาเห็นคลิปมื้อนี้เนาะค่ะขอให้โชคดี ในงวดวันที่หนึ่งกันยา ให้โชคลาภไหลมาเทมา ประดุจดังสายน้ำเนาะค่ะเนาะอย่าได้ขาดเขินเด้อพี่น้องสาธุสาธุสาธุ สาธุ บุญบารมีบ่มีไผสร้างได้นอกจากเฮาสร้างเองเนาะพี่น้องเนาะ ตายไปก็เอาไปได้แค่บุญกับบาปค่ะ หม้องนี้ก็วัดแห่งนี้เพิ่นก็สามารถมาติดต่อ ถือศีลภาวนาได้ค่ะผู้ใดสิมาจำศีลเนาะถือศีลกันก็สามารถมาได้ค่ะพี่น้อง ถัดจากซ้ายมือเฮาย่างเข้ามากะสิเป็นแม่นางไม้เนาะค่ะ สามารถขอโชคลาภบารมีได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เฮาเข้ามาในถ้ำปู่พญานาคราชค่ะ จุดแรกก็คือเฮาต้องมาไหว้องค์พระพุทธพระธรรมก่อนเนาะค่ะ บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังก็เฮาต้องนึกถึงพระพุทธพระธรรมก่อนค่ะ อันนี้คือจุดแรกที่เฮาจะไหว้เนาะค่ะเนาะ สามารถอ่าไหว้พระแล้วก็ ขอพรเรื่องสุขภาพหน้าที่การงานสามารถสวดคาถามหาจักรพรรดิแล้วก็แผ่เมตตาเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณรอบๆในถ้ำเนาะค่ะอากาศก็สิเย็นสบายค่ะพี่น้อง แดดปานใดเข้ามาข้างในก็เย็นคือเก่าค่ะ เพราะว่าต้นไม้หลายเนาะค่ะเนาะ มาค่ะเดี๋ยวเราไปขอพรอ่าปู่สัตตนาคราชกันเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังเจี๊ยบคือบอกว่า ให้ไหว้พระแล้วก็สวดคาถามหาจักรพรรดิแผ่เมตตา การที่เฮาแผ่เมตตาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ดวงจิตดวงดวงดวงจิตดวงวิญญาณขออภัยค่ะว่าดวงจิตดวงวิญญาณเฮาก็สิเกิดบุญแก่โตเฮาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิขอพรประสบความสำเร็จ เร็วในเร็วพลันเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นปู่สัตตนาคราชเนาะค่ะ สาธุ สาธุ สาธุปู่ จุดนี้ก็มีความเชื่อว่า เฮาขออิหยังก็ได้เนาะค่ะหนึ่งอย่างกับปู่สัตตนาคราชเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่เหลือแบบแรงแห่งกรรมเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิประสบความสำเร็จเนาะค่ะเนาะ ณ จุดนี้เนาะค่ะเนาะ กะเฮาไหว้พระแล้วก็ขอพรปู่สัตตนาคราชเฮาสามารถมา ขอพรด้านหลังปู่ได้ค่ะ ด้านหางปู่เนาะ เฮาสามารถก้มขอพรได้ค่ะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิเป็นองค์ปู่เนาะค่ะ องค์ปู่ก็สิสง่างามแล้วก็น่าเกรงขามเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาไหว้ปู่สัตตนาคราชแล้วเฮาก็ ย่างตรงมารอบๆบริเวณถ้ำเนาะค่ะก็ สามารถมาขอพรตรงอ่า เศียรปู่ตรงนี้ได้เนาะค่ะที่ถือว่าเป็นเศียรพญานาคเนาะค่ะเป็น อันนี้ก็สิเป็นหงอนพญานาคเนาะค่ะเนาะตรงนี้ อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะแล้วแต่มุมมองแล้วแต่ไผว่าสิมองไว้จั่งใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเศียรปู่ มองไปมองมาอ่าก็เหมือนอ่าปากงูกำลังแบบเหมือนอ้าปากเนาะค่ะเฮาก็สามารถไปยืนตรงนั้นเนาะค่ะก็ขอเรื่องสุขภาพโชคงานบารมีเนาะค่ะยืนตรงปากปู่เนาะค่ะ เหมือนว่าปู่อ่าให้พรเนาะค่ะเนาะ อ่ะค่ะ นี่ก็สิเป็น จุดที่สามของถ้ำเนาะค่ะนี่ก็สิเป็นถ้ำที่สามเนาะค่ะ หลังจากที่เฮานับมาสองหนึ่งสองแล้วนะคะนี่ก็สิเป็นจุดที่สาม เฮาก็สิมาพออ่า ที่เพิ่นผูกฝ้ายผูกสีไว้เนาะค่ะก่อนเฮาสิเข้าไป ก็เฮาก็เหมือนให้ความเคารพองค์เทพเทวาผู้เพิ่นเฝ้าณถ้ำเนาะค่ะ ยกมือก้มหัวขออนุญาตเข้าไปก่อนเนาะค่ะ ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าธรรมเจ้าทานสาธุสาธุสาธุให้มีโชคลาภเด้อปังปังรวยๆเด้อปู่ ค่ะค่ะ ขออนุญาตเข้าไปเด้อ อีปู่อีย่าเอ้ย สาธุสาธุพอเฮาตรงเข้ามาเรื่อยๆกะ ขวามือกะสิเป็นองค์ปู่ภุชงค์นาคราชเนาะค่ะเนาะลูกหลานสายญาณของปู่ภุชงค์ สามารถมาขอพรขอโชคลาภได้ค่ะ สาธุ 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 ไปค่ะ เดี๋ยวสิพาออกจากถ้ำนี้กะสิไปไหว้ปู่ ผู้เพิ่นอ่าดูแลรักษาถ้ำแห่งนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณทางออกไปเนาะค่ะเนาะ โชคลาภบารมีเฮาเป็นคนสร้างเองค่ะบ่มีไผสร้างให้เฮาได้เนาะ ก็เหมือนบุญบารมีค่ะเฮาต้องสร้างเองบ่มีไผสร้างให้เฮาได้คือกัน คนเฮาเกิดมากำมือออกมายังบ่ส่ำกันเลยพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณข้างๆถ้ำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิเป็นวันปกติเนาะค่ะ คนก็เลยบ่หลายเนาะ แต่คันเป็นเสาร์อาทิตย์ก็สิหลายแน่เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบริเวณทางเข้าถ้ำปู่พญานาคราชผู้เพิ่นรักสมรักษาถ้ำแห่งนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหินงอกหินย้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งามแห้งค่ะ ก่อนเฮาสิย่างเข้าไปถ้ำปู่ถัดมาซ้ายมือก็สิเป็นองค์ปู่พญานาคราชเนาะค่ะ อ่า ครูบาอาจารย์อ่า บรมครูหมอชีวกกเนาะค่ะ สามารถขอเรื่องสุขภาพเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสุขภาพบ่ดี โรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะเนาะ ทุกๆอย่างถ้าบ่เหลือ หรือบ่เหนือแรงแห่งกรรมก็สิผ่านพ้นไปได้เนาะค่ะ อิหยังก็บ่สู้กรรมดีดอกค่ะ บ่สู้บุญบารมีแล้วก็กรรมดีที่เฮาสร้างไว้เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ก็สิเป็นอ่า หลวงพ่อโสธรเนาะค่ะ แล้วก็หลวงปู่มั่นเนาะค่ะ แล้วก็หลวงพ่อสดเนาะค่ะ มาไหว้พระแล้วก็สามารถมานั่งสมาธิกรรมฐานแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็แผ่เมตตาให้เจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง อีกจุดหนึ่งที่ห้ามพลาดก็คือจุดขอทรัพย์พญานาคค่ะ จะเป็นอ่าปล่องลมเนาะค่ะ ลมเข้าลมออกตลอดเวลา เฮาก็สามารถมานั่งตรงนี้เนาะค่ะ แล้วก็ยื่นมือเข้าไปในปากถ้ำขอโชคขอลาภปู่เนาะค่ะเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ ก่อนเฮาสิขอหยังเฮาก็ต้องแผ่เมตตาให้ผู้เพิ่นอยู่นี่นำก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งสิสมหวังเร็วเนาะ อะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปข้างในถ้ำองค์เจ้าปู่นาคราชผู้เพิ่นรักสมรักษาอยู่ถ้ำแห่งนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณปากถ้ำเนาะค่ะเนาะที่เฮาเข้ามาขอโชคขอลาภปู่เนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสเบิ่งเนาะค่ะ วัดถ้ำเขาประทุนแห่งนี้ก็ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ องค์เจ้าปู่เจ้าย่าแล้วก็เจ้าถ้ำที่เพิ่นดูแลรักสมรักษาอยู่ถ้ำแห่งนี้ เพิ่นก็มีจิตเมตตากับทุกๆคนค่ะ ที่มาขอพรเนาะค่ะเนาะสาธุ สาธุ สาธุ เฮาก็สามารถมาขอพรปู่ตรงนี้ได้ตั้งจิตอธิษฐานดีๆเนาะค่ะ ขอได้หนึ่งข้อเนาะค่ะเนาะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตอ่า ขอพรแล้วก็ไหว้ปู่ขอโชคลาภบารมีเพื่อพี่เพื่อน้องกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระแป๊บนึงค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวสิพาขอโชคลาภบารมีปู่นำกันเนาะค่ะเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุข้าแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนภรัตสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อคีทานังรังคทังสีวรีจามหาเทรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สาธุบุญสาธุเด้อท่านปู่ขอให้เลขที่ลูกหยิบออกมา ออกหวยรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกันยาขอให้ทุกๆคนที่เห็นคลิปลูกมีโชคลาภบารมีนำกันเด้อปู่แผ่บารมีแผ่เมตตาไปถึงทุกๆคนที่เห็นคลิปลูกเจ้าค่ะท่านปู่สาธุสาธุสาธุขออนุญาตหยิบสี่โตวแล้วก็ไปจับคู่เอาเด้อ ไปค่ะ อันนี้ก็สิเป็นหวยรัฐบาลประจำวันที่หนึ่งกันยาเนาะค่ะก็สิเป็นเจ็ดแปดหกสองเนาะค่ะก็ให้พี่ให้น้องไปหยิบ อ่า เอาเด้อค่ะ เด้อไปหยิบไปต่อเอาไปเติมเอาพี่น้อง เจ็ดแปดหกสองเนาะค่ะเนาะ สาธุสาธุสาธุ สาธุ ร่ำรวยเด้อปู่ เบิดสุผู้สุคนที่เห็นคลิป สาธุ ค่ะเดี๋ยวอ่าไปเอาน้ำมนต์ในถ้ำกันเนาะค่ะเนาะ หันมากับโบเบิงเนาะพี่น้องเกือบหัวส้นเสาเมื่อกี้ ค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นบริเวณอ่าถือศีลภาวนาเนาะค่ะ ข้างล่างก็เชื่อว่าบางเทื่อค่ะ ผู้ใดมากก็ อาจสิพอจงอางมีหงอนเนาะค่ะเนาะองค์ปู่ถือว่าองค์ปู่ให้พรกันแล้วกันเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมาพอเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวขอมาข้างในกันกะ สิเป็นน้ำมนต์อ่า รอยพระพุทธบาทเนาะค่ะ ตรงนี้ องค์เทพเทวาเชื่อว่าน้ำมนต์รอยพระพุทธบาทนี่อ่าองค์เทพเทวาเพิ่นอ่า ประสิทธิ์ประสาทพรมาแล้วเนาะค่ะเนาะเป็นน้ำมนต์บริสุทธิ์และก็ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สาธุสาธุ ก่อนเฮาสิอ่า เอาน้ำมนต์เฮากะ ขออนุญาตก่อนเนาะค่ะนึกถึงพระพุทธพระธรรมก่อนเนาะค่ะเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุข้าแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระพุทธคุณพระธรรม กายะวาจาจิตตังอหังวันทาสาธุเด้อข้าแต่ท่านปู่นาคราชแม่ย่านาคราช ตลอดจนบริวารนาคราชทุกๆพระองค์มื้อนี้ลูกหลานมาขอน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปลูกจงมีโชคลาภบารมีชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข ให้เงินทองไหลมาเทมาประดุจดังสายน้ำบ่ขาดสายเด้อท่านปู่สาธุสาธุ สาธุ ขอให้สิ่งบ่ดีบ่ดีออกจากกายสังขารลูกไปมาด้วยโชคลาภบารมีสาธุ ไปค่ะ พี่น้องเดี๋ยวเฮากะออกไปข้างนอกกันเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณทางออกเนาะค่ะเนาะ ขาออกเข้าต้องไปลอดท้องอ่าองค์เจ้าปู่นาคราชเนาะค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้อง แต่ถือว่าการที่เฮาลอดท้องปู่พญานาคราชก็เหมือนเสริมดวงเสริมบารมีแล้วก็สิ่งใดที่บ่ดีบ่ดีที่เกาะมานำกายสังขารของเฮาเฮาไปสถานที่ต่างๆเนาะค่ะเฮาก็บ่รู้ว่าอิหยังเกาะมาแน่เนาะก็สิได้หลุดลอกออกไปเนาะค่ะก็สิเฮ็ดให้สังขารเฮาบ่เจ็บบ่ปวดเนาะค่ะ บางเทื่อสัมภเวสีอ่าแนวบ่ดีบ่ดีเกาะตามสังขารเฮาค่ะ สามารถเฮ็ดให้สังขารเฮาเจ็บไข้ได้ป่วย เจ็บออดๆแอดๆได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลเนาะค่ะก็บ่คือกัน อันนี้ก็เป็นความศรัทธาของเจี๊ยบเองเนาะไปค่ะ เดี๋ยวสิพาไปลอดใต้ท้องปู่กัน อากาศเย็นสบายค่ะ โล่งเนาะค่ะ เดี๋ยวอ่ามาลอดใต้ท้องปู่กันเนาะค่ะ ก่อนเฮาสิลอดใต้ท้องปู่เฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานก่อนเนาะค่ะ แล้วก็ลอดใต้ท้องปู่เนาะค่ะ มาค่ะ มาลอดใต้ท้องปู่กันเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆ แล้วก็ลอดใต้ท้องปู่ได้เนาะค่ะเนาะไปค่ะ สาธุ สาธุ ให้มีโชคลาภบารมีเด้อปู่สิ่งบ่ดีบ่ดีอย่าไกลลูกไกลหลาน สาธุ สาธุ ค่ะกะคลิปนี้กะเป็นคลิปอยู่ถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะกะฝากพี่น้องเบิดสุผู้สุคนติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้แหน่เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ